สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะคะ วันนี้เรามาพบกันกับเกม Summoners War Chronicles กันนะ และแน่นอนเรามาพร้อมกับคอนเทนต์ฮอตฮิตเช่นเคยนะคะ กับ Monster Collab ตัวไหนน่าเปิดดีสุดก็ขอโทษด้วยนะครับ มาช้าแต่มานะ แต่ว่าที่เรามาช้าเนี่ย เนื่องจากเราทดลองจากประสบการณ์ของเราทั้งหมด แล้วก็วิเคราะห์พร้อมกับมาทำสรุปอย่างจริงจังให้ทุกคนฟังนะทุกคน ก็หัวข้อในวันนี้ที่จะมีทั้งหมดนะคะ ก็คือ monster แต่ละตัวเนี่ยทำอะไรได้บ้าง มีข้อดีอะไรบ้าง ใช้ในสถานการณ์ไหนได้ดีบ้าง แล้วก็รวมถึงวิธีการปั้นว่าใช้ rune อะไรยังไงนะคะ และที่สำคัญก็จะมีการโน้ตให้ด้วยว่าเฮ้ยตัวไหนควรจะต้องมีแน่นอน หรือตัวไหนมีลองตามมานะทุกคน ใครที่พร้อมกันแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจให้แคทในการทำคลิปด้วยนะ พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยค่ะ ซึ่งตัว collab ทั้งหมดนะคะ จะมีทั้งหมด แปด ตัว ก็จะเป็นชินจิธาตุน้ำมืด เอ้ยธาตุน้ำแล้วก็ธาตุมืดนะ แล้วก็เลธาตุลมแล้วก็ธาตุแสงอาซึกะธาตุไฟแล้วก็ธาตุมืดแล้วก็สุดท้ายนะคะ มารีธาตุไฟแล้วก็ธาตุแสงค่ะ ซึ่งตอนช่วงกิจกรรมที่ผ่านไปนะใครยังไม่ได้ทำอย่าลืมนะเขาแจกชินจิน้ำแล้วก็มารีไฟด้วยนะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสรุป skill แล้วก็ตัวไหนเทพตัวไหนเก่งกันเลย เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ชินจิน้ำชินจิน้ำก็เป็น monster สาย warrior ธาตุน้ำนะคะ skill โจมตีเนี่ยมันจะเป็นโจมตีจุดอ่อนนะ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เป็น warrior ตัวแรกที่มีโจมตีจุดอ่อน skill ที่สอง skill ปาหอกไปที่เป้าหมายนะ สร้างความเสียหาย พร้อมกับใส่ debuff เจาะเกราะให้ศัตรูหนึ่ง stack นะ แล้วก็ลบ buff ทั้งหมด แล้วก็จะทำ damage ได้เปรียบธาตุเสมอด้วยนะอันนี้ ถ้าเราลบ buff เกินสาม buff จาก skill นี้ก็จะทำให้ไล่ skill สองฟรีอีกหนึ่งครั้งเลยนะ เพราะฉะนั้นมาดูเลย skill ที่สอง skill ที่สองนะโจมตีศัตรูเป้าหมายทำให้ศัตรูติด debuff ห้าม heal แล้วก็ถ้าศัตรูตายจาก skill นี้จะทำให้ skill หนึ่ง cooldown ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วน passive นะคะ คือตัวชินจิเนี่ยมันจะไม่ถูกยั่วยุนะ แล้วก็ทุกๆหนึ่งเมตรที่เราห่างจากศัตรู damage ที่ทำได้มันก็เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะ คือถ้าศัตรูใช้ชุบชีวิตจะทำให้ monster ในทีมเนี่ย cooldown ลดลงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยสำหรับแคทแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คืออย่างที่บอกมันเป็น warrior โจมตีจุดอ่อนตัวแรกของเกมเลยนะคะ จุดเด่นคือไม่โดนยั่วยุ แล้วก็เหมาะกับการใช้สู้กับพวกทีมที่ชอบชุบชีวิตมอนนะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาชุบมาใช่ปะ cooldown เราก็ลด เราก็สามารถ skill ได้รัวๆเนาะ แล้วก็ข้อดีอีกอันหนึ่ง skill สองที่ห้าม heal ถ้าเราเอามาโซลิงวิ่งไล่ตีพวกสายธนูสาย damage นะ หรือจะวิ่งตามตัวหลักก็ดีนะสำหรับ rune ที่แนะนำมานี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเหมาะกับ rune Attack สี่แล้วก็ rune แม่นยำสองนะคะ หรือจะเปลี่ยน rune แม่นยำเป็น rune เลือดก็ได้นะคะ จะทำให้ตัวถึกขึ้น ต่อมาชินจิมืดนะคะ เป็น warrior โจมตีจุดอ่อนอีกเช่นกันนะ ก็ skill หนึ่งปาหอกไปที่เป้าหมายทำ damage ตาม Attack แล้วก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์มีโอกาสมือลอย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำ debuff ได้รับ damage เพิ่มขึ้นหนึ่ง stack นะคะ skill สองนะโจมตีเป้าหมาย damage ตาม Attack แล้วก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์ทำให้ติด debuff ลดพลังป้องกัน แล้วก็ถ้าโจมตีตอนอยู่ในสถานะ Synchronization นะจะสามารถทำให้ติด debuff ห้ามลบ buff หรือวงแหวนแดงนะ ในส่วนของ Passive คือค่า Synchronization จะเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเราโจมตีจุดอ่อนด้วย skill ถ้าเกิดเราครบ หนึ่งร้อยนะคะ มันจะทำให้ติดอยู่ในสถานะ Synchronization อยู่ในสถานะนี้คือได้รับ damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์เจาะเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และก่อนโจมตีด้วย skill จะลบ buff ศัตรูอีกสอง buff ด้วยคือ god มากเลยค่ะสำหรับจินจิมืดนะก็ warrior โจมตีจุดอ่อนเหมือนกัน แต่ว่าตัวค่อนข้างจะเล่นยากนะคะ จุดเด่นคือมันจะโหดมากๆตอนติดสถานะ Synchronization นะ ก็คือถ้ามันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคือกว่ามันจะครบได้คือมันเก็บค่อนข้างจะนานมากๆเลยนะ ก็คงเหมาะกับทีมที่ยื้อ เพราะฉะนั้นระหว่างนั้นถ้าเราจะต้องเก็บ stack เนี่ย rune ที่นะ rune ที่แคทอยากแนะนำนะมันก็จะเป็นอ่า rune โจมตีสี่เลือดสองหรือว่าจะเป็น rune โจมตีสี่ต้านคีสองนะคะ ประมาณนี้ต่อมาเลลมนะคะ เป็นตัวแท้งตัวนี้ไม่มีโจมตีปกตินะคะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก แต่ว่ามันจะสามารถทำ buff พลังป้องกันหนึ่ง stack ให้ตัวเองทุกๆห้าวิเนาะสำหรับ skill หนึ่งทำ damage ความแรงตาม Max เอช พี นะ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสติดยั่วยุ ก็ debuff ทำ damage ลดลงอีกสอง stack skill สองนะคะ ฟื้นฟูเลือดเราแล้วก็ทีมเลยนะ แล้วก็ลบ debuff สอง debuff แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีหนึ่ง stack ด้วย ส่วน passive นี่ก็ดี เมื่อเริ่มการต่อสู้นะ มันจะลบ buff ศัตรูทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าลบได้เนี่ยมันจะทำให้ติดปีกแดงอีกสองวิด้วย และถ้าเลือดหายไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็จะทำให้ได้รับต้านคีเพิ่มอีก แล้วก็ได้รับ damage ลดลงอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะสรุปแล้วนะ คือตัวเลลมเป็นอะไรที่โหดมากๆตัวหนึ่งเลยนะคะ เหมาะกับการ counter combo นกที่ใส่พวก rune โล่แล้วก็พวก Fairy Queen แสง รวมไปถึงคนที่ใส่เซต ประดับปีกเนาะ เพราะมาถึงมันก็ลบเลยอะและอีกอย่างมันก็มีพวกทั้งยั่วยุ heal buff อะไรต่างๆ ครบหมดเลยนะคะ นอกจากนี้คือยิ่งเลือดมันลดมันก็ยิ่งถึกขึ้นไปอีกนะทุกคน คือข้อเสียแทบไม่มีเลย ข้อเสียอาจจะเป็นโจมตีไม่ได้เนาะสำหรับ rune ที่อยากแนะนำนะคะ ก็จะเป็นต้านคริสี่แล้วก็เลือดสองนะคะ เล่น เล่นเน้นถึกยืนยาวนะคะ ต่อไปเลแสงเลยตัว top ฮอตฮิตมากตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าคนเลือกเหมือนเป็นอันดับต้นๆใน RTA นะคะ ตัวนี้เหมือนกันไม่มี skill โจมตีปกตินะ แต่ว่ามันจะ buff พลังป้องกันหนึ่ง stack ทุก ห้า วิ แล้วก็ยังเพิ่มเลือดตัวละครที่ น้อยที่สุดอีกนะสำหรับ skill หนึ่งทำ damage ตาม max เอช พี ขโมย หนึ่ง buff แล้วก็มีโอกาสยั่วยุศัตรูถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ skill สองก็ heal ทั้งเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะ แล้วก็ได้ buff buff ปีกฟ้าอีก สิบสี่ วินอกจากนี้นะคะ สิ่งที่โดดเด่นอีกอันหนึ่งคือ buff เอ ที Field อีก ยี่สิบ วิไอ้ buff เอ ที Field เนี่ยมันจะทำให้ skill มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะไร้ผลนะคะ ก็คือเหมือนตีไม่เข้าตีแล้วหลบนะคะ แล้วก็ไม่สามารถลบ buff เอ ที Field ได้อีก นอกจากนี้ passive ของเลแสงก็ยัง god อีกนะทุกคนก็คือไม่มีทางติดเหม่อลอยหรือ Oblivion นะ นอกจากนี้สามารถตายแล้วก็เกิดมาได้เพราะมีเลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ พร้อมกับติด เอ ที Field มา และทุกๆ สิบ วิจะใช้ buff defense ให้กับเพื่อนร่วมทีมเป็นเวลา ห้า วินะ buff defense ก็คือรับ damage แทนเพื่อนสำหรับเลแสงนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็น meta เลยนะ ตอนนี้ใครไม่มีก็คือแบบว่าคุณต้องไปหามาแล้วแหละ มีดีครบเครื่องมากๆ แล้วก็ เอ ที Field นี่ก็คือโกงมากนะคะ คือเหมือนประมาณมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะหลบ skill เนาะ และก็เป็นอีกตัวที่ไม่ติดเหม่อลอย คือส่วนตัวไม่ว่าจะตัวหลักตัวไหนก็ควรจะเปิดนะทุกคนถ้ามีงบอะมีงบหนึ่งตัวก็ควรจะเปิดเลแสงนี่แหละสำหรับ rune นะคะ แนะนำเป็นต้านคีสี่แล้วก็เลือดนะคะ เน้นถึกแทงแล้วก็มี damage จากเลือดด้วยเล็กน้อยนะทุกคน ต่อมามารีไฟนะคะ เป็นตัวสายธนูนะ มารีไฟเนี่ย skill ปกตินะ มันจะเป็นโจมตีจุดอ่อนเหมือนกัน โดยมันจะยิงปืน สิบ นัดรวดนะ แล้วก็ทุกฮิตก็มีโอกาสติด debuff เผาไหม้ skill ที่หนึ่งเนี่ยมันจะล้าง debuff ทั้งหมดบนตัวเรา แล้วก็เพิ่ม เอ พี ดี สอง stack แล้วก็ได้ buff ปีกฟ้า skill สองมันโจมตีทะลุ buff ทำให้ศัตรูติดปีกแดง แล้วก็วงแหวนแดงสำหรับ passive ของมารีนะคะ คือมันต้านทานเหม่อลอยหรือ Oblivion นะ แล้วก็ทุกหนึ่ง stack ของ debuff เผาไหม้ก็จะทำให้มารีเจาะเกราะเพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์และเมื่อใช้กระสุนครบ หนึ่งร้อย มันก็จะมีการ reload นะคะ การ reload ความไวมันจะขึ้นอยู่กับ เอ เอส พี ดี นะทุกคน สรุปแล้วมารีไฟเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน archer โจมตีจุดอ่อน ที่ใช้ DoT เป็นหลักแล้วก็เก่งมากๆเลย ซึ่งอันเนี้ยเหมาะกับการเล่นคู่กับ Paladin ไฟมากๆนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันมีลบ buff ทั้งหมดนะทำให้การติด debuff เผาไหม้เนี่ยมันติดแทบตลอดนะ เพราะว่าการติด debuff มันติดง่าย มันมาจากแค่โจมตีปกติ แล้วการโจมตีปกติมันก็มีถึง สิบฮิตนะทุกคน นอกจากนี้ติดง่ายยังไม่พอนะทำให้ buff ไม่ได้เนาะเพราะว่าติดปีกแดงอีกด้วย และก็นอกจากนี้เขาก็ลบ debuff ไม่ได้อีกด้วยนะ เพราะมีติดวงแหวนแดงอีกค่ะ และที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวฟรีนะทุกคน สิ่งที่แนะนำนะคะก็จะเป็น rune เอ พี ดี สี่ แล้วก็ rune แม่นยำนะคะ เน้นตีไวให้มัน passive เผาไหม้รัวๆนะทุกคนสำหรับสิ่งที่บอกไปว่าเฮ้ยจุดเด่นที่ว่าเฮ้ยเล่นคู่กับ Paladin ไฟมันดียังไง เพราะว่า Paladin ไฟเนี่ยมันจะ heal จาก passive ได้รัวๆเลยนะคะ เมื่อฝั่งศัตรูเนี่ยติด dot เราก็จะ heal รัวๆ เหมาะกับ World Arena เนาะต่อกันที่มาลีแสงนะคะ ก็เป็นตัวธนูโจมตีจุดอ่อนเนาะ skill แรกโจมตี สิบ ครั้งมีโอกาสปลด buff หนึ่ง buff นะ skill สองโจมตี หนึ่ง ครั้งใส่ศัตรูแล้วก็มีโอกาสติดล็อกขา แล้วก็ปลด buff ศัตรูสอง buff ถ้าถึงถ้าดึงขาสำเร็จเนี่ยมันก็จะ auto ใช้ skill หนึ่งต่อเลย แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับ passive คือมันจะลบ ซี ซี ทุกอย่างบนตัวนะ ถ้าเกิดเราได้รับ และเมื่อล้าง ซี ซี ได้เนี่ย ก็จะทำให้เราได้รับ shield spell อีก สอง ครั้ง แล้วก็ auto ใช้ skill สอง ต่อเลยนะคะ และถ้าลบ buff จาก skill สอง ได้ จะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น แล้วก็ลด cooldown monster ตัวเองลงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย บอกเลยว่าตัวมาลีแสงก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โหดมาก น่าเก็บมากนะครับทุกคน เพราะว่ามันสามารถลบ buff ได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่แก้ทาง ซี ซี โดยเฉพาะเลยเนี่ย คือไปสู้กับตัว ซี ซี ทั้งหลายได้หมดเลย ไม่ว่าจะโดนยั่วยุ stun ดึงขาอะไรได้หมด ที่สำคัญนะ อย่างเช่นตอนนี้เลย ลิงแสงที่เป็น meta เหมือนกัน คนชอบใช้เหลือเกิน ทั้งยั่วยุทั้งดึงขาอะไรแบบนี้ คือพอล้าง ซี ซี พวกนี้ออกปุ๊บมันทำ damage สวนไปเลย แล้วก็โหดด้วย คือเป็นตัวที่เลือกมาแก้ทางตัวหนึ่งที่แบบดีมากๆ เหมาะกับสาย พี วี พี นะทุกคนสำหรับ rune ที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็น เอส พี ดี สี่ แล้วก็แม่นยำสองนะ มาต่อกันที่ตัวสุดท้ายนะคะ อาสึกะไฟนะ จะเป็นแอด skill ที่หนึ่งเนี่ยโจมตีเป้าหมายสองครั้งทำให้ศัตรูมีโอกาสติด debuff ห้าม heal แล้วก็ปีกแดง ความแรงตาม debuff บนตัวของศัตรูนะ skill สองโจมตีเป้าหมายสองครั้งความแรงตาม debuff ศัตรูเหมือนกันทำให้มีโอกาสติด debuff ลดพลังป้องกัน แล้วก็ ลดพลังโจมตีอีกหนึ่ง stack ด้วยสำหรับ passive นะคะ อันนี้โดน damage เอ โอ อี เบาลง แล้วก็ถ้าโดน เอ โอ อี มันจะมีโอกาสลบ debuff ออกเลย ซึ่งถ้าโดน เอ โอ อี ครบ สาม ทีอีกเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ย auto ใช้ skill Possessive Knight สองนะคะ ที่จะทำให้โจมตีศัตรูแล้วก็ลบ buff อีกหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ จุดเด่นคือเป็นแอดที่ไม่กลัว เอ โอ อี เลย แล้วก็เหมาะกับเวลาที่เราจะต้องเจอพวกเอ่อตัวชอบ burst แรงๆ แล้วก็พวก skill หมู่นะคะ แต่ยังไงก็ตามคือมันก็จะมีความแอบเล่นยากนิดนึงเนาะเพราะความแรงมันก็จะมีขึ้นกับจำนวน debuff บนตัวศัตรูด้วย และที่สำคัญที่มันเก่งอีกอย่างนะคะ คือเขาเข้าไปคุกวงในเก่งเนาะอย่างที่บอกการโดนพวก skill เอ โอ อี เนี่ยมันเบาลงจาก passive นะ เพราะอย่างงี้เวลาเจอพวก Magic Knight มืดหรือมังกรน้ำอะไรแบบนี้นะ ก็คือกันพวกนั้นได้ดีเลยสำหรับ rune ที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็น rune crit rate สองแล้วก็ crit damage สี่ค่ะ ตัวสุดท้ายอาสึกะมืดนะคะ เป็นแอดเหมือนกัน skill ที่หนึ่งโจมตีเป้าหมาย ซึ่งถ้าเป้าหมายตายจาก skill นี้ก็คือชุบไม่ได้นะ แล้วก็ทำให้เราได้รับ buff โจมตีหนึ่ง stack แล้วก็ลบสอง buff ด้วย skill สองเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเป้าหมายตายจาก skill นี้ก็ชุบไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็มีเจาะเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ศัตรูมีโอกาสติด debuff ลดพลังป้องกันนะคะสำหรับ passive เนี่ย ถ้าตายก็จะฟื้นคืนชีพเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เข้าสู่สถานะอาระเบิดพลังนะ cooldown ทั้งหมดจะถูก reset แล้วก็ต้าน ซี ซี damage ก็เพิ่ม ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ skill revive ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อกำจัดศัตรูตอนอยู่ในสถานะระเบิดพลังนะ มันก็จะต่อเวลาสถานะไปอีก ยี่สิบ วิสถานะระเบิดพลังหรือว่าสถานะเดือดดาลนะ ก็ไปดูว่าคุณใช้ภาษาอังกฤษหรือภาษาอังกฤษ เอ้ย ภาษาอังกฤษหรือไทยอะไรยังไงนะทุกคน สรุปเลยนะคะอาสึกะมืดเนี่ยก็เป็น assassin ตัวหนึ่งที่โหดมาก เพราะว่า skill ทุก skill เนี่ยคือถ้าเราโจมตี last hit ได้เนี่ยมอนมันจะเกิดไม่ได้อีกเลย แล้วก็นอกจากนี้มันก็สามารถลบ buff ศัตรูได้ ตัวนี้เนี่ยมันยังสามารถตายและเกิดใหม่ได้อีกหนึ่งครั้ง ซึ่งเกิดมาก็คือ god มากโหดมากเพิ่มพลังโจมตีนู่นนั่นนี่ buff อะไรเยอะไปหมดเลยนะ และนอกจากนี้ถ้าเกิดเราสามารถฆ่าเขาได้ตอนอยู่โหมดนี้มันยังต่อโหมดนี้ออกไปอีก ยี่สิบ วินะ ซึ่งเหมาะกับทีมโถมมากๆเลยนะ ควรจะมีสำหรับ rune ที่อยากแนะนำนะคะ ก็เป็น rune สายโจมตีเลยนะคะ ก็จะเป็น crit rate สองแล้วก็ crit damage สี่นะทุกคน จบกันไปแล้วนะคะสำหรับมอนสี่ตัวแปดห้านะคะ ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมอน EVAGELION คือเขาทำออกมาได้โหดมากแต่ละอันก็คือดูดีน่าสนใจ แล้วก็หลายตัวคือใช้ในสถานการณ์ได้ต่างๆ แก้ทางได้ดีนะสำหรับแคทตัวไหนที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ทุกคนอันดับแรกเลย เลแสงค่ะ เลแสงคิดว่าเออถ้าคุณมีงบซื้อได้หนึ่งตัวในนี้ก็คิดว่าควรจะมีแลแสงเก็บเอาไว้เนาะเพราะว่าการันตีได้เลยว่าสามารถหยิบมาใช้ได้ทุกครั้งนะคะ มีผลต่อรูปเกมมากๆ แล้วก็แบกได้ดีเลย ต่อมานะคะอีกตัวหนึ่งที่มีอยากจะแนะนำอ่าเลลมเลยนะคะ แล้วก็อาสึกะมืดนี่ก็ดี มารีแสงนี่ก็ดีนะคะ แต่ว่าตัวมารีแสงมันก็จะเป็นในเฉพาะสถานการณ์นิดนึง แต่ก็ดีมากๆ เหมาะกับสาย พี วี พี สุดๆนะคะ แต่จริงๆแล้วตัวอื่นก็มีดีเหมือนกันในสถานการณ์อื่นๆ ยังไงก็ตามค่ะต้องบอกก่อนว่ามัน based on จากที่แคทเล่น Soleta นะคะ ถ้าคนอื่นๆมีความคิดเห็นยังไง เออเล่นตัวอื่นอะไรยังไง ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะวิลืมเลยทุกคน ใครยังไม่กดไลค์กด Subscribe กดให้แคทหน่อยแทนกำลังใจในการทำคลิปหน่อยนะคะสำหรับใครมีความคิดเห็นอะไรอยากให้ทำเรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะทุกคน เดี๋ยววันนี้แคทไปก่อนละกันเจอกันในไลฟ์หน้า บ๊ายบายทุกคน